แม้จะมีข้อกล่าวหาเรื่องการโกงการเลือกตั้ง และยังมีการนับคะแนนอยู่ แต่ผู้นำระดับโลกบางคนก็แสดงความยินดีกับโจไบเดนสำหรับการชนะการเลือกตั้งสหรัฐแล้ว แต่จีนซึ่งเป็นประเทศที่ถือว่ามีเดิมพันสูงเป็นพิเศษในการแข่งขันครั้งนี้ยังคงเงียบอยู่ เราไปพิจารณาเหตุผลที่เป็นไปได้เบื้องหลังความเงียบแบบผิดสังเกตของปักกิ่งกันค่ะ การเลือกตั้งสหรัฐปี สองพันยี่สิบ ยังไม่จบ มีข้อกล่าวหาเรื่องการโกงการเลือกตั้ง มีการนับคะแนนอยู่และมีการขอนับคะแนนใหม่ อีกทั้งยังมีการฟ้องร้องในรัฐสมรภูมิสำคัญสำคัญ อย่างไรก็ตามผู้นำระดับโลกบางคนได้แสดงความยินดีกับโจไบเดนไปแล้ว
From the bottom of my heart on his election as the forty-sixth President of the United States of America.
But I join with other nations' leaders around the world in congratulating President-elect Joe Biden.
แต่ผู้เล่นหลักประเทศหนึ่งได้เงียบไป นั่นคือจีน เจ้าหน้าที่จีนค่อนข้างระมัดระวังเรื่องผลการเลือกตั้ง
我们注意到。
เราทราบว่าคุณไบเดนได้ประกาศชัยชนะแล้ว เราเข้าใจว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะถูกตัดสินตามกฎหมายและกระบวนการของสหรัฐ
ถังจิงหยวนนักวิเคราะห์ข่าวจีนกล่าวว่า สาเหตุหนึ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเงียบก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการยั่วยุประธานาธิบดีทรัมป์ แม้ว่าไบเดนจะได้รับการเลือกตั้งก็ตาม แต่ทรัมป์ยังคงอยู่ในตำแหน่งอีกสองเดือน
那么在这两个月的时间之内，
ดังนั้นในสองเดือนนี้ ทรัมป์มีแนวโน้มที่จะมีการดำเนินการที่รุนแรงมากต่อ ซี ซี พี ซึ่งจะเป็นผลเสียสำหรับพวกเขา
จนถึงขณะนี้รัฐบาลทรัมป์ได้ใช้มาตรการการค้าที่ไม่เคยมีมาก่อนกับจีน และได้ลงโทษพรรคคอมมิวนิสต์ที่กดขี่ฮ่องกงกับชนกลุ่มน้อยอุยกูร์ในซินเจียง รวมถึงการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้และการจารกรรมในสหรัฐ อีกเรื่องที่เป็นกังวลสำหรับพรรคคอมมิวนิสต์คือข่าวล่าสุดเกี่ยวข้องกับฮันเตอร์ลูกชายของโจไบเดน และข้อตกลงทางธุรกิจกับบริษัทน้ำมันจีน บริษัทนี้เชื่อมโยงกับหน่วยข่าวกรองของจีนและหน่วยงานทางทหาร หนึ่งในอดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจของฮันเตอร์อ้างว่าโจไบเดนทราบถึงข้อตกลงนี้
I have heard Joe Biden say that he's never discussed business with Hunter. That is false. I have firsthand knowledge about this because I directly dealt with the Biden family, including Joe Biden.
ฝ่ายหาเสียงของไบเดนปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ซ้ำๆมาตลอด
假如未未来这个拜登他真
ถ้าไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์ของเขากับจีนจะเป็นหัวข้อที่ฝ่ายนิติบัญญัติของรีพับลิกันจะตามจิกและติดตามเรื่อยๆ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะมีแรงกระตุ้นที่ทำเป็นว่าไม่มีความสัมพันธ์กับไบเดน
中共门进行洗地。
แม้ปักกิ่งจะเงียบ แต่สื่อจีนบางสื่อแสดงอาการโล่งใจ หนังสือพิมพ์ Global Times ระบุว่า โอกาสชนะของไบเดนจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนผ่อนคลายขึ้น และการที่ไบเดนได้เข้าทำเนียบขาวจะเป็นโอกาสฟื้นฟูความไว้วางใจระหว่างสหรัฐกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน